โอ้กิ่งอะไร กิ่งวัดอะไรฮะ มีอะไรอยู่ข้างหลัง มันมีอะไรบ้างอะ
มันมีแล้วก็ออสเตรเลียอยู่แถวบนนู้น
เขาจะเรียนมาอุดข้างล่างเนี่ยมาอุดข้างล่างไม่มองไม่เห็น
ก็ไม้ปิงปองก็เล่ากัน
เอากลับไปด้วยเลยกลับไปด้วยเลย ก็ไว้นี่มันไม่มีประโยชน์นะ กิ่งที่เขย่าแล้วไม่มีเสียง แปลกดี ไม่รู้วัดไหน เอ้ยป้องสวัสดีครับ ไม่รู้วัดไหนแพงเปล่าขายแพงเปล่า ขายกี่บาท 3,000 กิ่งแบบเขย่าแล้วไม่รู้วัดไหนหรอกไม่เก่าไม่ได้เก่ามาก ได้เอาองค์เดียวก็ไอ้ชายไอ้เจจ่ายตังค์พี่ก็ 3,000 เลย กิ่งหรือออดเนี่ย